เคยไหมแค่เงยหน้ามองท้องฟ้า แล้วหัวใจก็ถามขึ้นมาว่า เรายังสู้ได้อีกไหม? ดูตรงนี้สิ ธรรมชาติไม่ได้แค่สวยงาม แต่มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด พลังที่สร้างภูเขาสูงเสียดฟ้า และสายน้ำที่ไหลไม่เคยหยุด เหมือนกับความหวังของมนุษย์ทุกคน และนี่คือสถานที่ที่คนเชื่อกันว่า เป็นจุดที่พลังชีวิตชาร์จกลับมาได้มากที่สุด ตัวเลขเดียวที่อยากให้คุณจำ ลมที่นี่พัดแรงกว่าเฉลี่ยถึง 3 เท่า เหมือนกำลังบอกเราว่า ล้มได้ แต่ต้องลุกแรงกว่าเดิม แล้วคุณล่ะ คิดว่าธรรมชาติยังอยากจะบอกอะไรกับคุณ
หนังสือโมอย่างเจ้าสัว รวมทุกพิธีกรรมจีน เข้าใจง่าย ทำตามได้จริง
ลูกสะกดพระพิราบ เครื่องรางหนึ่งเดียวในไทย เทวาสุคน หอมระดับเทพ สบู่น้ำมนต์อาบ ให้คุณเป็นมงคลได้ทุกวัน